สร้างใบงานออนไลน์ที่มีชีวิตด้วยเว็บไซต์ wizer.me บอกเลยนะครับว่าดีไม่แพ้เว็บไซต์ Live Worksheet เลยครับ มาเริ่มต้นเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้ครับ สร้างใบงานออนไลน์ด้วย wizer.me เว็บไซต์ดีๆ ที่อาจจะทำให้คุณครูคิดถึง Live Worksheet น้อยลงครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT Share นะครับ คลิปนี้เป็นตอนที่ 1 ของการใช้งานเว็บไซต์ wizer.me นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ในการช่วยสร้าง Interactive Worksheet หรือใบงานออนไลน์นะครับ ซึ่งเราจะมาเริ่มต้นเรียนรู้ไปทีละ episode แต่ละตอนพร้อมๆกัน ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะเรียนรู้ถึงการสมัครสมาชิกนะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปสมัครสมาชิกแบบฟรีๆในเว็บไซต์ wizer.me กันเลยครับ ก่อนอื่นก็อยากจะขออนุญาตขอบคุณก่อนนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์ wizer.me เนี่ย TeachdENT Share ไม่ได้มาเจอเองนะครับ มีคุณครูท่านหนึ่งที่ติดตามเพจ Facebook ของ TeachdENT Share เนี่ยใจดีมากๆนะครับ ส่งลิงก์มาให้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวผมเองก็ได้กดลิงก์นะครับ แล้วลิงก์ก็พามาที่เพจที่ TeachdENT Share ก็ติดตามอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ชื่นชอบมากๆ นั่นก็คือเพจที่ชื่อว่าครูวาวี Tech Inspire นะครับ ซึ่งก็เป็นเพจของครูพี่วาวนั่นเองนะครับผมได้มีการรีวิวนะครับ แล้วก็แนะนำเว็บไซต์ wizer.me เนี่ยไว้ตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนครูทุกท่านเนี่ยมาติดตามเพจของครูพี่วาวด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับเว็บไซต์ดีๆ ที่แนะนำให้รู้จักนะครับผม ขอได้ใช้ข้อมูลของครูพี่วาวนิดนึงนะครับ ก็คือเว็บไซต์ wizer.me เนี่ยเป็นเว็บแอปพลิเคชัน ที่ใช้สำหรับการสร้างใบงานแบบมีปฏิสัมพันธ์ แล้วก็ให้นักเรียนทำออนไลน์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นบน iPad Tablet สมาร์ทโฟน โน้ตบุ๊ก แล็ปท็อป แล้วก็สามารถบันทึกผลคะแนนของนักเรียนได้ด้วยนะครับ และที่เจ๋งมากๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโจทย์หรือรูปแบบคำถามที่หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น multiple choice ไม่ว่าจะเป็นโยงเส้นจับคู่จัดกลุ่มนะครับ และที่เจ๋งมากๆก็คือนะครับ รองรับการสร้างใบงานภาษาไทยด้วยนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลดีๆจากเพจของครูพี่บาวนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ต่อไปเราไปเรียนรู้ถึงวิธีการสมัครเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ wizer.me กันเลยครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ ทุกท่านจะต้องมาที่เว็บไซต์ app.wizer.me นะครับ app.wizer.me นะครับ app.wizer.me นะครับผม หลังจากที่เข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็จะเจอกับหน้าแรกของเว็บไซต์แบบนี้เลยครับ ค่อนข้างที่จะน่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีใบงานตัวอย่างเยอะเลยครับ ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะมากดดูตัวอย่างได้นะครับผม พอมาถึงตรงนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะมีข้อสงสัยใช่ไหมครับว่าเว็บไซต์ wizer.me เนี่ยสามารถใช้ฟรีหรือเปล่า ต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมนะครับคำตอบคือเป็นเว็บไซต์แบบฟรีเมียม คือมีให้ใช้ฟรีด้วย แต่ถ้าเกิดอยากใช้แบบเต็ม ๆ อยากใช้แบบเมนูพิเศษ อยากใช้แบบฟีเจอร์เจ๋ง ๆ นะครับ ก็ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่เราจะลองเรียนรู้วิธีการใช้งานแบบฟรีๆ ซึ่งในคลิปนี้เราจะสมัครสมาชิกแบบฟรีๆกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับ ใครจะเลื่อนดูทั้งหมดของเว็บไซต์ก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ผมขออนุญาตไม่เลื่อนดูกันแล้วกัน พาทุกท่านไปกดที่เมนูล็อกอินเลยนะครับ กดที่ล็อกอินหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นนะครับการสมัครสมาชิกเนี่ยทำได้ง่าย ๆ ครับ เพียงแค่กดล็อกอินเลยก็ได้นะครับ โดยการที่จะล็อกอินผ่าน Google ผ่าน Edmodo หรือผ่าน Microsoft ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่เป็นสมาชิกใหม่เนี่ยยังไม่ได้สมัครสมาชิก เหมือนกับที่เราจะเริ่มต้นไปพร้อมกันในคลิปนี้เนี่ย เราก็จะต้องกดไปที่ปุ่มที่เขียนว่า new to Wizer นะครับ แล้วกดปุ่ม sign up หนึ่งครั้งในฐานะที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับ กดที่ปุ่ม sign up เลย หลังจากนั้นนะครับก็จะมีสถานะ 2 สถานะให้เราเลือก ในที่นี้เราก็จะกดไปที่ Teacher หรือคุณครูนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เหมือนจะกลับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยเลือกไปในส่วนของระบบที่เราต้องการจะใช้ในการสมัครสมาชิก ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่ามีทั้ง Google Edmodo แล้วก็ Microsoft นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Sign up with Google นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลย หลังจากที่เรากด Sign up with Google แล้วนะครับ ทุกท่านก็ทำการเลือกอีเมลของตนเองได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกอีเมลของตนเองเช่นกันนะครับ ผมทำการเลือกเลยครับ หลังจากที่ทำการเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้สมัครเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ wizer.me เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับผม ใครอยากอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ wizer.me นะครับ ก็แนะนำกลับไปอ่านที่เว็บไซต์ครูพี่วาวก็ได้นะครับ หรือใครที่สนใจจะไปศึกษาเพิ่มเติมก็ลองไปค้น Google ดูก็ได้ และที่สำคัญที่สุดดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกของ wizer.me ก่อนนะครับ คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะเริ่มต้นเรียนรู้วิธีการสร้างใบงานที่หลากหลาย ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่ามีหลากหลายจริงๆครับแล้วอยากรู้ว่ามีแบบไหนบ้างก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนแล้วก็ดูคลิปต่อไปด้วยนะครับการแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีได้โปรดอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวครับส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆกดแชร์กดถูกใจด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT SHARED ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับ พบกันใหม่ wizer.me